จะเห็นว่าตอนนี้แม่เป็น feel สายฝอเหรอคะ
จริงๆแล้วชอบนะชอบชอบชอบสายฝอ
ทำไมลูกขำม
ตลก
เออขำ
าก
มาก
ทำไม
คือ ขอเล่านะอันเนี้ย
เออขอเล่า
เออ
เขาอยู่โรงพยาบาลเขาอยู่โรงพยาบาลอะอยู่เป็นเดือนแล้วแล้วเขาก็เริ่มน่าจะเริ่มฟุ้งซ่านเขาก็ถามหนูว่า
วาวุ่นวาวุ่น
น้องอะจะไปอังกฤษปีหน้าจะไปเรียนอยู่นู่นพี่หยกจะไปอยู่กับน้องไหม โลกมันกว้างมากเลยนะเนี่ยถ้าแม่ย้อนเวลากลับไปได้นะแม่ก็อยากใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตสุดๆไปเลยไม่ต้องมีหนูสองคนหนูก็เอ้าแต่ถ้าเป็นตอนนี้แม่ก็รู้สึกว่าถ้า มันไปได้ชีวิตบั้นปลายแม่อยากมีสามีฝรั่ง
อ
เออ
แล้วก็ไปอยู่แบบบ้านหลังใหญ่ๆหนูว่าไปอยู่ไปมีสามีฝรั่งอะยากแล้วบ้านหลังใหญ่ด้วยในต่างประเทศอีก
ืม
แล้วก็ต้องอากาศดีๆแบบแถบแถบแบบยุโรปไปเลยอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกพี่หยกว่าอะไรจริงๆยี่ห้าท้องได้แล้วนะพี่หยก
แล้วเขาก็บอกหนูว่าจริงๆอ่ะหนูว่าควรจะมีลูกได้แล้ว
เออทำไมอ่ะ
ถ้าตอนเนี้ยจนถึงเขาจะให้หนูแต่งงานสามสิบ
เออเออ
แต่
อ๋อ
อีกห้าปี
ว่านี่ยี่สิบห้าแล้วนะ
เออ
ถ้าจะมีก็มีได้แล้วถ้าสักยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยังไม่มีเนี่ยก็ไม่ต้องมีแล้วนะแต่ให้หนูแต่งสามสิบ
อ้าว
อ้าว
คือเรื่องของเรื่องอ่ะคือภาพเรามันเห็นมาในหัวคือฉันน่ะมีเขาเนี่ยมีคุณสองคนตอนฉันอายุสามสิบอ่ะ
ช้า
คือถ้าย้อนได้เราจะมีลูกเร็วๆแล้วเราก็จะเที่ยวกับลูกได้
จะได้เที่ยวด้วยกันได้
ภาพที่เห็นในหัวคือแบบว่าเอ้ยเราถามหยกว่าแม่แก่เกินไปไหมถ้าแม่จะไปอยู่ต่างประเทศแล้วแม่มีสามีฝรั่ง
อืม
ได้นะแม่คนก็มีอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าฉันห้าสิบหกแล้วอะฉันแก่แล้วอะแต่ก็ยังมีภาพอยู่ในหัวว่ายังอยู่ต่างประเทศอยู่แบบนั้น
อืม